ฟังด่วนเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดประจําวันที่11พฤศจิกายนครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าสถานการณ์ตอนนี้ครับตีกลับฮุนเซนทันทีพร้อมกับกองทัพนั้นออกมาลงดาบโตคาเมนโดยก็เป็นการใช้ยาวแรงในการไล่ปราบด้วยยังมีอีกเรื่องราวนึงครับออกมาแฉจากวงในแนวหน้าซึ่งก็รายงานเพิ่มเติมครับว่าคาเมนนั้นยืนหัวเราะและก็ลุ้นว่าไทยเนี่ยใครจะเหยียบกับระเบิดโอ้โหมันเป็นสิ่งที่เยอะเย้ยไทย เราจริงๆกับเรื่องราวแบบนี้และก็ต้องบอกเลยว่าคอมเมนต์มาไม้เดิมมามุกเดิมอีกแล้วกับการปฏิเสธทุกอย่างที่เราเจอมาโดยเรื่องราวจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนเดี๋ยวผมจะไล่เรียงไปตั้งแต่หลังจากเหตุการณ์ที่เราเหยียบทุนระเบิดนะครับอัปเดตล่าสุดรายงานในวันนี้ครับผู้บัญชาการทหารบุกเองก็ได้ออกมาแสดงจุดยืน พร้อมกับยุติทุกข้อตกลงกับคามนรเป็นที่เรียบร้อยครับหลังจากความจริงปรากฏพร้อมกับออกมาบอกว่าท่าทีของขามนรครับยังเป็นความปรปักซึ่งก็เลยทําให้มีความตึงเครียดเพิ่มขึ้นในทันทีนี่เป็นผู้ประชาการทหารบกที่ออกมายืนกรานชัดเจนเองนะครับว่าเราจะยุติทุกข้อตกลงกับคามนรก่อนนะครับยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะครับทางกองทัพเนี่ยก็ได้ออกมาชี้แจงและก็ดืนยันว่า เหตุระเบิดที่ห้วยตามาเรียครับเป็นการลักลอบวางทุนระเบิดใหม่ซึ่งเรายืนยันชัดเจน100%เซและก็ถือว่าเป็นการละเมิดปฏิญญาร่วมและก็แสดงความเป็นปรปักซึ่งเรื่องราวนี้เนี่ย เราไล่าทาไลายมาชัดเจนมากนะครับขเมนมีการตัดแนวรวดหนามของไทยเรากดและก็เหมือนจะเป็นการล่อลวงให้ไทยเราเนี่ยไปในพื้นที่จุดนั้นซึ่งก็เลยวางระเบิดเนี่ยดักหน้าเส้นทางของเราที่จะเดินไปตรงนั้นได้โดยจากการอัปเดตและรายงานล่าสุดครับก็มีเพิ่มเติมออกมานะครับพบว่ากําลังพลของไทยเราเนี่ยบาดเจ็บทั้งหมด4นายครับคนแรกเนี่ยก็เป็นพี่น้องหนานไทยเราครับที่เหยียบกับระเบิด ส่วนอีกสาคนก็เป็นพลทหารนะครับมีอาการแน่นหน้าอกบ้างถูกสะเก็ดระเบิดบ้างและก็ระคายเคืองจากฝุ่นหรือว่าสารเคมีของระเบิดกระเมนแล้วกองทัพก็การัตียกมาแล้วนะครับว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นระหว่างเราเนี่ยกำลังปฏิบัติภารกิจลาดตเวนเส้นทางที่ใช้เป็นประจำพื้นที่ดังกล่าวเองครับก็เคยเป็นจุดที่ดางกัมบูชานั้นลุกล้ำเข้ามาวางกําลังก่อนที่จะถอนออกไปหลังจากเหตุปะทะในห่วงห้าวันที่ผ่านมาในช่วงเดือนกรกฎาคมแล้วหลังจากที่ด่านกัมพูชาเนี่ยถอนกําลังออกไปแล้วครับฝ่าย เองครับได้ควบคุมพื้นที่เนี่ยตั้งแต่17ตุลาคมนะพร้อมทั้งได้ดาเนินการวางรั้วลวดหนามเสริมความมั่นคงในพื้นที่กวาดล้างทุนระเบิดและลาตะเวนอย่างต่อเนื่องก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับแล้วต่อมาไทาม์ไลน์ล่าสุดครับวันที9่9ก้าพฤศจิกายนเนี่ยเราตรวจพบว่าลวดหนามที่วางเอาไว้ถูกหลักลอบเข้ามารื้อถอนแล้วจากนั้นวันที่1ิพฤศจิกาครับเราก็ดําเนินการกับหน่วยล่าตะเวนในพื้นที่นะ เขาไปสู่ทราบบริเวณแนวรั้วลดน้มที่ดูกรือถอนออกไปจนเกิดเหตุเราเหยียบทุ่นระเบิดของเขมรน,นี่แหละครับแล้วแค่นั้นก็ยังไม่พอครับพอเราเข้าตรวจสอบเนี่ยก็พบทุ่นระเบิดอีกจํานวน3ทุน่นโดยแต่ละทุ่นครับวางห่างจากรมระเบิดเนี่ยเพียงแค่1นเมตรเท่านั้นแล้วจากหลักฐานที่ปรากฏเนี่ย ก็เลยสรุปได้เลยนะครับว่าทุนระเบิดดังกล่าวนั้นเป็นการลักลอบหรือถอนลวดหนามเข้ามาวางทุนระเบิดใหม่ในเขตไทยเราโดยมีเป้าหมายก็คือย,ยั่วยุและก็โจมตีกําลังพลของเราที่รัฐเวียนอยู่เส้นทางประจ,จําอันนี้มันก็สะท้อนชัดเจนแล้วครับกับการที่เราเนี่ยจะตอบโต้ขมินซักทีเพราะอย่าลืมว่าขมินมันวางแผนมานะครับวางแผนแบบชัดเจนเลยว่าจะโจมตีเราแบบนี้บวกกับมันมาวางครับมันยังพบได้อีก3ทุนนะรวมกับที่ระเบิดไปแล้วเนี่ย ก็เป็นสทุนแล้ว4ทุนนี้วางห่างกันเมแค่1เมตรเท่านั้นยังไงเราก็เหยียบซึ่งเป็นปรปักมากๆนะครับกับขมาวนี่ทาแบบนี้แล้วแค่นี้ยังไม่พอนะครับทหารในแนวหน้าเนี่ยหนในคนเจ็บรับมีการเล่าให้ฟังว่าตอนที่เราจะเหยียบกับระเบิดนั้นดานขม่นเ,เองก็อยู่ไม่ไกลมองเห็นกันไม่เกิน20-50เมตรคือมองเห็นกันเลยนะครับแล้วตอนที่เหยียบเนี่ยเหมือนขม่นก็มายืนลุ้นเหมือนกันว่าใครจะเป็นคนเหยียบซึ่งพอเราเหยียบเสร็จปั๊บเนี่ยขม่นก็ ยืนหัวเราะกันแบบสนุกสนานเลยอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทําให้พี่น้องทาหารแนวหน้าครับรู้สึกว่าจะไม่พอใจ มากๆเลยมันเหมือนเราเนี่ยถูกทารุณอยู่ฝ่ายเดียวครับเป็นเป้านิ่งอยู่ฝ่ายเดียวแล้วขมรลักลอบมาวางแบบนี้ทําแบบนี้เนี่ยมันก็ต้องมีการตอบโต้ไปบ้างและแน่นอนว่าเป็นความจริงปรากฏออกมาแล้วนะครับว่าเป็นทุนระเบิดใหม่โดยชัดเจน100%เซแต่ยังไม่จบเพียงแค่นี้นะครับยังมีอัปเดตออกมาล่าสุดกับทางขมรก็เหมือนเดิมเลยครับอย่างที่เราคาดคิดไว้ไม่มีผิดคือล่าสุดครับทางขมรเนี่ยรัฐบาลกัมพูชาก็เดีอยกมาตอบโต้ว่าระเบิดนั้นไปเป็นระเบิดเก่านะตั้งแต่10 30ปีที่แล้วคือเขาเมนแถลงออกมาเนี่ยมันเหมือนเป็นการแถลงออกมาแบบปฏิเสธไว้ก่อนทั้งที่ หลักฐานความจริงมันก็ชัดอยู่แล้วครับว่าเป็น p a b บ n 2เป็นระเบิดใหม่ของเมรที่เป็นพลาสติกถ้าเกิด10-20-30ปีเนี่ยมันจะไม่เป็นแบบนี้นะครับมันจะมีเหล็กอยู่ด้วยแต่นี่มีแบรก้ค่พลาสติกเท่านั้นโดยก็มีการชี้แจงออกมานะครับว่าการที่ไทยเราระง,งับสันติภาพแบบนี้เขมรไม่เห็นด้วยแล้วก็รายงานเพิ่มเติมครับว่าเหตุการณ์เหยียบทุ่นระเบิดนั้นเขมรขอปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดที่บอกว่า ได้มีการวางทุ่นระเบิดใหม่ตามแนวชายแดนติดกับไทยและยังมีการให้เหตุผลออกมาครับบอกว่าสิ่งที่ควรทราบสําคัญที่สุดเนี่ยก็คือทุ่นระเบิดส่วนใหญ่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาตกค้างมาจากสงครามกลางเมืองกัมพูชาที่ยืดเยื้อยาวนานเกือบ30ปีและก็ยังไม่ได้รับการจํากัดเนื่องจากภูมิประเทศเนี่ยยากลําบากและยังไม่มีการกําหนดเขตแดนอันนี้เป็นสิ่งที่ขมรกล่าวอ้างออกมานะครับคือก็เหมือนเดิมและฮุนเซนเนี่ยก็มีการโพสต์เพิ่มเติมด้วยว่า กัมพูชาไม่ได้มีการวางทุ่นระเบิดใหม่แต่ความจริงก็ปรากฏสุดท้ายเนี่ยเจา้าหน้าททยเราตรวจสอบแล้วนะครับมันมีของใหม่เพียบเลยวางห่างกันเนี่ยไม่ถึง2เมตรวางห่างกันไม่แค่1เมตรเท่านั้นแล้วยืนยันว่าทุ่นระเบิดดังกล่าวเนี่ยเป็นการลักลอบหรือถอนลวดหนามแล้วก็เข้ามาวางทุ่นระเบิดใหม่ในเขตแดนไทยเราและมีเป้าหมายมุ่งทําร้าย หน่วยรละตะเว้นของไทยเราด้วยโอ้โหวันนี้ฟังแล้วก็เจ็บใจแทนกับสิ่งที่ขเขมนินรายงานออกมานะครับแค่นั้นยังไม่พอนะสื่อต่างๆหรือว่าอินฟูแนวหน้าของขเขมินนะครับมีการบอกว่าเราเป็นการสร้างสถานการณ์เพื่อที่จะไม่อยากมีสันติภาพกับขเขมินเลยคือเป็นความคิดที่ไม่รู้คิดได้ยังไงจริงๆนะครับกับอินฟูของขเขมินที่มีการบอกว่าเรามีการสร้างสถานการณ์ตลอดเวลาเลยซึ่งบอกว่าเอาเรายอมเหยียบทุ่นระเบิดแล้วยอม สุเสียวัยาวะเนี่ยเพื่อเป็นการสร้างสถานการณ์แบบนี้โอ้โหแล้วเขมินสร้างสถานการณ์ไม่ล่ะยอมเสียขาไม่ล่ะถ้าเกิดว่าไม่อยากได้เสรีภาพยังไงก็ไม่ใช่อยากแน่นอนตอนนี้นะครับอัปเดตออกมากับความคืบหน้าเนี่ยเราก็มีการประท้วงไปแล้วว่าการเจราจานั้นไม่เป็นไปตามเป้าประสงค์และก็สปิริตเตรียมที่จะมีการฟ้องอนุสัญญาออ,าอ,อตตาวอีกครั้งหนึ่งและออกมาตรการเพิ่มเติมนะครับรวมไปถึงทําหนังสือแจ้งสหรัฐกับมาเลเซียว่าเราเนี่ยต้องหยุดชะง,งักการปฏิบัติตามข้อตกลง พร้อมกับการเจราจานั้นเนี่ยอาจจะเริ่มนับหนึ่งใหม่เหมือนเดิมคือถ้าดี่ผมดูแล้วเนี่ยอาจจะไม่จบเพียงแค่นี้นะครับ ยังไงเราก็ยอมไม่ได้นะเราสูญเสียขาดี่7ไปแล้วแต่ขมียยังยิ้มหัวเราะยืนยิ้มแบบนี้เยาะเย้ยทายเราอยู่อย่างต่อเนื่องคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง49ประหยัดมากกว่า70%ซครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ NF s t r e a m i n g ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบพ่ว่าครบจบในที่เดียว บวกกับมันยังมีรายงานเพิ่มเติมออกมานะครับเกี่ยวกับการถอนอาวุธหนักของเขมรที่ทูตเอวทีนั้นออกปากพูดเองเลยนะครับเรื่องราวนี้ข้อมูลนี้เนี่ยก็มาจากคุณวัฒนานานุ่มเป็นผู้สื่อข่าวอาวุโสสายทหารนะครับที่ได้มีการรายงานออกมาว่าคณะทูตเอวทีของอาเซียนนะครับเป็นชาติใดไม่รู้แหละที่มีการสังเกตการออกมาครับก็ตรวจพบว่าเขมรน,นั้นมีการถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่หนึ่ง ไปอยู่แนวชายแดนอีกพื้นที่หนึงครับหมายความว่าเขาไม่ได้ถอนออกไปกลับที่ตั้งตามเดิมแต่ว่าถอนออกไปเนี่ยไปอยู่อีกพื้นที่หนึงเท่านั้นอย่างเช่นถ้าเกิด ถอนจากพื้นที่พระวิหารครับแล้วไปอยู่อีกพื้นที่หนึ่งที่มีระยะ80-100กิโลเมตรคือแค่นี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ไม่มีความจริงใจต่อกันนะครับขนาดคณะเอโที่ตั้งมาของอาเซียนเนี่ยก็ยังสายหัวเลยครับว่าคุยกับขมรมันรู้เรื่องยากจริงๆจะเล่นตุกติกจะมีกลโกลงทุกอย่างทุกระบบเลยแล้วแค่นั้นก็ยังไม่พอครับยังมีคลิปออกมาอีกกับบริเวณแนวรั้วลวดหนามซึ่งก็ไม่รู้จุดพิกัดว่าอยู่จุดไหนนะครับแต่จามีดานขามรเนี่ยมาก่อกวนยั่วย,อยุอย่างต่อเนื่อง โดยมันอยู่ในพื้นที่ของเรานะคขมนก็พยายามจะทําท่าขึงขังนะครับมาก่อกวนบอกอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าไทยเราก็ไม่ได้มีการถอยแต่อย่างใดนะครับเหมือนกับว่าตอนนี้คขมนจะเริ่ม ก่อกวนยั่วยุมากขึ้นเช่นเดียวกันซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ต้องตามติดตามต่ออัปเดตกันเหมือนเดิมนะครับนโยบายตอนนี้ต้องรอประชุมสม,มอชอก่อนว่าจะมีมาตรการเพิ่มเติมไหมในการกดดันขมนิแล้วสุดท้ายเนี่ยเราจะมีการใช้กําลังหรือเปล่าเท่าที่มีรายงานออกมานะครับขมิเหมือนจะอยากจะยั่วยุเราอยากจะประทะก,กับเราเนี่ยเฉพาะจุดเท่านั้นเนื่องจากถ้าเกิดว่าประทะกันตามแนวยาวเหมือนกับรอบที่ผ่านมาขมิเพียงพร้มนะครับเพราะเรามีการใช้ F16 เนี่ยทิ้งบอมด้วย มันก็เลยทำให้รอบนี้ดูท่าแล้วเขมรนจะอยากมีการประดากันเฉพาะจุดนะครับอย่างเช่นจุดภูมะเขือเอยจุดพานยาวอะไรแบบเนี้ยที่เราสามารถยึดได้เขมรนมันก็อยากจะได้คืนเหมือนกันอ่ะเรื่องนี้ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามอัปเดตกันนะครับเชื่อว่าในเร็ววันนี้เนี่ยคงจะยังคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วเราต้องไม่ยอมนะครับถ้าเกิดเรายอมเขมรนก็จะได้ใจแบบนั้นนะครับเดี๋ยวมาวางเดี๋ยวมาวางซึ่งมันเป็นเสียงที่ยอมรับไม่ได้เลย ก็รออัปเดตกันหลังจากนี้นะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็ม,มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกด like, ไกลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอยา่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอก,กันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับ nf streaming ความบันเทิงครบวงจรเทปไทยนี่เฮียรวดน้ำเขาใหญ่มึงดูโอ้เท่าอย่นีมอยนี่ลวดทอมตุ้งตาะหนักเต็มเอาให้ได้ท่านใดอ,อ่านด เอาไปหมนเ่นอะไรปะดาวดำมันสวยเ้ยยตียสออกมาไหนฮต้องคอจังเลยต้องคอยดย